หุ้น IPO ที่จะเข้ามาทำการซื้อขาย ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเร็วๆนี้นะครับ
ครับ
นั่นคือบริษัทสหไทยการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ จำกัดมหาชนนะครับ ตัวย่อหลักทรัพย์เนี่ยคือ STP
อืม
เดี๋ยวเรื่องของเงื่อนไขรายละเอียดอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับราคา IPO นั้นเดี๋ยวกลับมาว่ากันนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูรายละเอียดที่น่าสนใจในเชิงปัจจัยพื้นฐานกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ต่อสายพูดคุยไปกับทางผู้บริหารครับ
ครับนะฮะเราจะได้ไปพูดคุยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะสำหรับหุ้นน้องใหม่นี้ครับก็กำหนดก็จะมีการขาย IPO พรุ่งนี้นะครับแล้วก็จะมีการ คาดหวังนะคาดว่าจะเทรดนะฮะประมาณวันที่ 14 มิถุนายนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตลาดทรัพย์จะอนุมัติอย่างไรนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวรอสายนะฮะสักครู่หนึ่ง
ครับ อืม
ก็เบื้องต้นนะฮะดูจากลักษณะโครงสร้าง
ครับ
ของบริษัทแล้วเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะฮะ
อืมครับ
ชื่อสหไทยการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์คุณสุภชัย
ครับ
ก็เป็นการต่อยอดนะฮะจากธุรกิจเดิมมาสู่ธุรกิจใหม่
อือฮึ อา
แต่ก็เป็นอะไรที่เรียกว่ามันคาบเกี่ยวกันอยู่ไม่ได้กระโดดหนีห่างกันไปมากนักนะฮะ
ครับ อืม อืม อืม
ดูในแง่ของตัวเลขรายได้สักนิดหนึ่ง
ครับ
ก็ดูแล้วไล่มาตั้งแต่ปี 2562 เป็นต้นมาเนี่ย
ครับ
ก็เห็นการเติบโตนะฮะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อืม
โดยปี 62 เองระดับรายได้ก็อยู่ที่ราว 370 ล้านบาท
ครับ
แต่มาล่าสุดปี 64 นี่ 561 ล้านบาท
อืม
แล้วก็ไตรมาส 1 นะฮะของปีนี้ที่ปิดงวดไปแล้วเนี่ย
ครับ
145 ล้านบาท
อืม
ก็ถ้าดูลักษณะนี้ 145 หากว่า
ครับ
ทำได้ในระดับใกล้เคียงกันในทุกๆไตรมาสนะฮะคูณ
อือฮึ
4 เข้าไป
ครับ
ก็น่าจะได้เห็นการเติบโตที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะฮะกับคุณสุรนัย โรจน์วงศ์จรัสครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสหไทยการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์จำกัดมหาชนหรือว่า STP สวัสดีครับ คุณสุรนัยครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาและคุณสุภชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
เบื้องต้นขอ
ครับ
นะฮะ
ครับ
คุณสุรนัยเบื้องต้นฮะขอดูโครงสร้างทางธุรกิจของ STP ก่อนรวมถึงสัดส่วนรายได้ของแต่ละธุรกิจนั้นเป็นอย่างไรครับ
ครับก็ในส่วนรายได้นะครับของ ทาง STP เนี่ยในปีที่แล้วนะครับ 2021 เนี่ย
ครับ
ก็รายได้ทั้งหมดเนี่ย580 ล้านบาท
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งในจำนวนนี้นะครับก็ ประมาณ 91% นะฮะก็มาจากในส่วนของ Food Packaging
อืม
นะครับ
ครับ
ไอตัวใน
ครับ
91% เนี่ยนะครับมันก็จะมีในส่วนของที่เป็น Pet Food นะครับมากถึงประมาณ 80% ใน 91%
อืม
นะครับ
ครับ
ตรงนี้ Pet Food ดีตรงไหน Pet Food เนี่ยตอนนี้เป็นตลาดที่มีการเติบโตสูงมาก
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย Pet Food เนี่ยมีการเติบโตถึงหลักประมาณ 20% เลย
ครับ
อืม
นะครับซึ่งสหไทยก็ได้รับผลประโยชน์ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ
ครับ
เซลล์ในส่วนของ beverage อีกประมาณ 2-3% นะครับ
อืมครับ
ในตัว beverage เนี่ยเป็นตลาดที่ทาง STP เองก็มีความคาดหวังในการเติบโต นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะเป็นในส่วนของเซลล์ใน sector อื่นๆนะครับเพราะว่าทางบรรจุภัณฑ์ของ STP เนี่ย เซิร์ฟในหลาย sector นะครับ
อืม ทีนี้ดู บรรจุภัณฑ์ด้านอาหารนี่นะฮะ Food Packaging ช่วงที่ผ่านมาสถานการณ์โควิดนี่ ถือว่าเป็นตัวช่วยกระตุ้นยอดขายอย่างไรไหมครับแต่ดูแล้วสัดส่วนนี้จะเป็นอาหารสัตว์ซะเป็นส่วนใหญ่
ครับผมก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย โควิดเนี่ยก็ ไม่ได้เป็นในส่วนของตัวเร่งนะครับ
อือฮึ
คือ ตัวเทรนด์ของในส่วนของอาหาร pet food เนี่ยนะครับ
ครับ
มันมีการเติบโตที่สูงมาอยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับเพราะว่าเนื่องด้วยในส่วนของสภาพ สังคมของเราในปัจจุบันที่เป็นสังคมผู้สูงอายุ
อือฮึ
นะครับแล้วก็หรือว่าหนุ่มสาวที่เขาแต่งงานเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้มีลูกหรืออะไรก็เป็นเทรนในการที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยง
ครับ
อือฮึ
เป็นลูกเลี้ยงมาไว้แก้เหงาหรืออะไรทีนี้โควิดก็เป็นตัวเร่งพอคนอยู่บ้านก็
อืม
ครับ
มีความจำเป็นก็กลายเป็นว่า เลี้ยงสัตว์เพื่อแก้เหงา
อืมครับ
นะครับเพราะว่าต้องอยู่บ้าน นะฮะ
อืมครับ
อันนี้เป็นตัวเร่งเราก็เลยได้ในส่วนของ ยอดขายในส่วนเพทฟู้ดตรงนี้ครับเพิ่มขึ้นครับผม
อืมครับเอ๊ะถ้าดูจากมูลค่าตลาดในส่วนตรงนี้ฮะดูแล้วในช่วงที่ผ่านมาก็ดูเหมือนหลายค่ายในบริษัทจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ที่อยู่ณตอนนี้ก็พยายามที่จะไปธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารสัตว์เลี้ยงตรงนี้มันเป็นตัวกระตุ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรฮะในแง่ของการสร้างมูลค่าเพิ่มตรงนี้ได้
ครับก็ อย่างที่ทราบตัวหลายๆผู้ผลิตนะครับที่ทำอาหารเนี่ยเขาก็ไปในส่วนของ
ครับ
สัตว์เลี้ยงค่อนข้างเยอะ
ครับ อือฮึครับ
นะฮะตอนนี้เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ทางยอดขายของ STP เนี่ย
อือฮึ
เติบโต อย่างมากนะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเลยครับผม
อืมอืมนะครับเอ๊ะถ้าดู
นะ
Market Share ของเราในส่วนที่เป็น Packaging ของ Pet Food ตรงนี้นะฮะถ้าเราดูที่เรานึกภาพว่าตอนนี้เราอาจจะได้นึกแบรนด์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่เราได้เห็นโฆษณาบ้างอะไรต่างๆเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยของเราเนี่ยไปอยู่ตรงส่วนของแบรนด์ตรงไหนสัดส่วนประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
ในส่วนของตัว เพทฟู้ดเนี่ย
ครับ
ในอุตสาหกรรมตรงนี้เนี่ย
อือฮึ
เราค่อนข้างประมาณตัว Market Share ค่อนข้างลำบาก
อืม
นะฮะ
ครับ
แต่ว่าทาง STP เองเนี่ย ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ผลิตชั้นนำนะครับเนื่องจาก
อือฮึครับ
ทางลูกค้าของ STP นะครับส่วนใหญ่เลยที่
อือฮึ
STP Serve เนี่ยเป็นลูกค้ารายใหญ่นะครับ
อืม
อืม
เป็นถ้าบอกชื่อคงรู้จักกันหมดแทบทุกคน
อือฮึ ครับครับ
นะครับเพราะว่า ตอนนี้เป็นรายใหญ่ในการที่จะทำในส่วนของพวกอาหารนะครับพวก
อือฮึครับ
ทูน่าพวกอะไรหรือพวกอะไรต่างๆที่เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ
อืมครับครับ
และเราเนี่ยก็เป็น major supplier ของเขานะครับก็คือเป็น
อืม
number one number two ในการที่เรา
ครับ
จะส่งในส่วนของ ตัว food packaging ตรงนี้ให้กับทางลูกค้าของเรา เพราะฉะนั้น ถามว่า market share เท่าไหร่อันเนี้ยยังไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเลขแต่รู้ว่าเราเป็นเบอร์ต้นๆนะครับในอุตสาหกรรมตรงนี้ครับผม
อืม อืมนะครับอันในแง่ของ Pet Food นะฮะตรงนี้นั่นเองนะครับเอ๊ะถ้าดูจากในแง่ของการเติบโตอย่างที่เราได้อย่างที่คุณสุนัยพูดถึงเมื่อสักครู่ว่ามันมีการเติบโตในช่วงโควิดโอ้โหก็สวนกระแสขึ้นมาเนี่ยคือตลาดตรงนี้มันยังไปได้อีกเยอะไหมถ้าที่ดูจากภาพตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ฮะ
ครับผม ในส่วนของตลาดนะครับถึงแม้ตอนนี้ดูแล้วโควิดมันจะ เริ่มซาแล้วนะฮะแต่ในส่วนของตลาดเพทฟู้ดเนี่ยยังมีการเติบโตต่อเนื่อง
อืมฮึ อืม
นะครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆโควิดมันเป็นแค่ตัวเร่งครับมันไม่ได้เป็นตัวที่ทำให้มันเกิด
อืม
มันเป็นแค่ตัวเร่งให้มันเกิดเร็วขึ้น
อืม
นะฮะเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าไอ้เรื่องของสภาพสังคมเนี่ยที่เป็นสังคมผู้สูงอายุ
ครับ อืมฮึ
นะฮะตรงนี้มันก็ทำให้การเติบโตเนี่ยมันยังเติบโตอย่างต่อเนื่อง
อืมฮึครับ
นะครับ
อ่ะโอเค
เพราะว่า เดี๋ยวจะเสริมอีกนิดนึงครับก็คือ
อ่ะ เชิญฮะ
ในส่วนของทาง พวก Research House ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกสิกร Research หรือว่าทางกรุงไทยคอมพลัสเองเนี่ยเขาก็มีการ
ครับ
forecast ยอดการเติบโต
อืมฮึ
นะครับ ว่าประมาณ 8% นะครับ
ครับ
ตั้งแต่ on average ตั้งแต่ปีนี้จนถึงปี 2026 เลยนะฮะ
อืม
อืม
ครับผม
อ่ะทีนี้ถามเผื่อไปถึงอนาคตสักนิดหนึ่งก็ด้วยปัจจุบันที่ทำอยู่ธุรกิจหลักก็เป็นบรรจุภัณฑ์นะฮะอาหารสัตว์แล้วก็จะมีอาหารมนุษย์มีเครื่องดื่มอะไรต่างๆตรงนี้ด้วย ภาพในช่วง6เดือน12เดือนหรือว่าหลังจากระดมทุนแล้วเนี่ยเรามีแผนที่จะไปขยายลายผลิตภัณฑ์หรือจะมีการไปทำธุรกิจอื่นเสริมเพิ่มเติม ที่มันสามารถต่อยอดกันได้ ในลักษณะนี้มีไหมครับ
อ๋อมีครับมีครับคือเราเองเนี่ยตอนนี้มีการ มีแผนในการขยายนะครับ
อืมฮึ
จริงๆตอนนี้เนี่ยเราเริ่มดำเนินการขยายไปล่วงหน้าแล้วนะครับ
อืมฮึครับ
ก่อนที่จะ IPO ในช่วงต้น quarter 2เนี่ยเรามีการเริ่มที่จะสร้างในส่วนของโกดังนะครับแล้วก็เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับต้นเดือนที่แล้วนะครับต้นเดือน5นะฮะเราก็เริ่มมีการ
อืมฮึ
จะลงเสาเข็มของตัว โรงงาน
อืมฮึ
นะฮะ
ครับ
ก็การขยายกำลังการผลิตเนี่ย ทาง ทีมผู้บริหารของ STP เองนะครับก็ target ไว้ว่าน่าจะเพิ่มประมาณสัก 50%
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ รายได้จาก กำลังการผลิตส่วนเพิ่มเนี่ยน่าจะรับรู้ได้บางส่วนใน quarter 4ปีนี้ครับผม
อืมโอเคตรงนี้เป็นลักษณะของการขยายกำลังการผลิตถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอเคโอเคกลับมาที่รายละเอียดเกี่ยวกับการเสนอขายหุ้นนะครับราคา IPO 18 บาท จำนวน 25 ล้าน4แสนหุ้นโดยประมาณตรงนี้เป็นการออกหุ้นใหม่ทั้งจำนวนเลยถูกต้องไหมครับ
ครับผม
โอเคเอาเรื่องวัตถุประสงค์ในการใช้เงินสักหน่อย ช่วยอธิบายแจกแจงให้ฟังสักนิดหนึ่งครับเป็นอย่างไร
ครับ ตัววัตถุประสงค์ในการใช้เงินของ IPO นะครับหลักๆก็คือว่าเราจะนำมาขยายกิจการนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบไปเมื่อสักครู่นะครับ
อืม
ครับ
เงินลงทุนในเบื้องต้นนะครับที่คาดว่าจะใช้นะครับก็คือ360ล้านบาท
อืม
นะครับ
ครับ
ในจำนวนนี้เนี่ย290ล้านบาทเนี่ยก็จะไปในส่วนของพวก machine
อือฮึ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพิมพ์นะครับหรือว่าหลังพิมพ์
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ70ล้านบาทนะครับก็จะมาในส่วนของ โรงงานแล้วก็ warehouse นะครับ
อือฮึครับ
ที่เราขยายเพิ่มในปีนี้ครับผม
อืมอืมนะครับเอ๊ะก็แสดงว่าตัวนี้สัดส่วนใหญ่เป็นส่วนใหญ่เลยใช่ไหมในแง่ของการขยายจากเงินระดมทุนในตรงนี้ครับ
ใช่ครับก็เงินระดมทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็เพื่อมาขยายกิจการตรงนี้เลย
อืม
ครับผม
อืมครับ
ที่เหลือที่อาจจะมีเกินมาก็จะเก็บไว้เป็นทุนสำรองหรือว่าถ้ามีกิจการ
อือฮึ
มีโอกาสทางธุรกิจอะไรนะฮะเราก็อาจจะนำเงินส่วนนั้นไปใช้ครับผม
ครับ อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากโครงสร้างตัวนี้เนี่ยการใช้เงินตรงนี้เนี่ยดูเหมือนเราไม่มีปัญหาเรื่องหนี้สินเลยใช่เปล่าครับ คุณสุรนัย
ไม่มีครับไม่มี
อืม อืมเพราะดูเงินก็อาจจะหลักๆก็ไปใช้ในแง่ของการขยายกำลังผลิตอันที่สองคือเก็บตุนไว้เป็นเงินหน้าตักอะไรประมาณนั้นนะครับ
ใช่ครับผม
อืม
อืม
ครับ
ทีนี้ในเชิงของแนวโน้มการเติบโตของผลประกอบการคุณสุรนัยคือการทำ IPO ก็หมายถึงว่ามีตัวหารกำไรเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะคือจำนวนหุ้นที่ออกไปใหม่นั้น ปีนี้การเติบโตมันจะชดเชย กับสัดส่วนของหุ้นที่มันเพิ่มขึ้นมาได้เลยหรือไม่หรืออาจจะต้องรอไปถึงปีหน้า
ในส่วนของการเติบโตเนี่ยปีนี้เราก็ยังมีการเติบโตอยู่นะครับ
ครับ
อือฮึ
ซึ่งใน quarter หนึ่งของปีนี้นะครับเรามีการเติบโตของรายได้นะครับอยู่ที่ประมาณ 6% นะครับ
ครับ
ในส่วนของกำไรเนี่ยก็ จะลดลงนิดนึงนะครับประมาณ1ล้านบาท
อือฮึ
นะครับ
ครับ
จาก34เหลือ 33แต่ว่า
อือฮึ
สาเหตุนะครับที่ว่าเอ๊ะทำไมการเพิ่มของ ยอดขายมันไม่เหมือน ในส่วนช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ
อือฮึ
อืม
สาเหตุหลักๆคือ กำลังการผลิตครับ
อือฮึ
ตอนนี้ STP เนี่ยมีกำลังการผลิตที่เรียกว่าเต็ม เรียกแทบจะเต็ม cap แล้ว
อือฮึครับ
นะฮะ เราก็เลยสามารถขยายเพิ่มออกมาได้เนี่ยในส่วนนี้ประมาณ
อือฮึ
6% นะครับ
อืม
แต่ในส่วนที่ว่า ตรงนี้ถ้าเราขยายกำลังการผลิตเราก็จะสามารถปลดล็อก
อือฮึ
ตรงนี้ได้นะครับแล้วเราก็
อือฮึ
จะมียอดขายเติบโตต่อเนื่องไป นะครับ
อืมครับ
ส่วนในส่วนของกำไรเนี่ยที่ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงลดลง ล้านหนึ่งทั้งที่ยอดขายเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ต้องเรียนว่าถ้าเราเทียบกัน Q by Q
อือฮึ
นะครับก็คือ Q1 ของปีที่แล้วกับ Q1 ของปีนี้เนี่ยQ1 ปีนี้ ทางเราเนี่ยประสบปัญหาในเรื่องของทางพนักงานเนี่ยติดโควิด
อืม
เยอะ
ครับ
นะครับหลายคนทีนี้
ครับ
ทำให้เครื่องจักรเนี่ยต้องปิดไปหลายหลายส่วนแล้วก็ <coughs> ปรากฏว่าปกติงานก็จะไม่ทันอยู่แล้วก็ต้องไปจ้างงานนอกเพิ่มขึ้นอีกนะครับสัดส่วนในการใช้
อือฮึ
งานนอกงานเอาท์ซอร์สเนี่ย
ครับ
มันก็เยอะขึ้นทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น ครับผม
อืมอืมนะครับครับ
อืม อ้าวทีนี้ทิ้งท้ายสักหน่อยครับ คือเราจะขาย หุ้นเนี่ยในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือวันที่ 6 ถึงวันที่ 7มีคนสอบถามว่าถ้าสนใจหุ้น STP จะไปติดต่อไปหาได้จากที่ไหน คุณสุรนัยครับ
ครับ ครับก็ตอนนี้นะครับทางSTP นะครับก็มี
ครับ
Lead Underwrite ก็คือทาง Asia Plus
อืมครับ
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วเราก็มี Co Underwrite อีก5เจ้าด้วยกัน
ครับ
นะครับก็จะมีทางKGI
อือฮึ
นะครับ Globlex Kingford
อือฮึ
นะครับ UOB แล้วก็ KTX
อืม
นะครับก็
ครับ
สอบถามทางโบรกของคุณเหล่านั้นได้เลยครับผม
อ่า
อืมนะครับ
เอาละครับ ขอบพระคุณนะครับ แล้วก็ขอให้โชคดีในวัน First Day Trade นะฮะ ก็คือ 14 มิถุนายน สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณสุรนัยนะฮะจากทาง
ครับ
STP คุณสุภชัย
อืมนะครับก็เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ packaging นะครับแล้วก็ดู90%ก็เป็น packaging เกี่ยวกับ food นะฮะแล้วก็ใน 80%ของ 90%ตรงนี้ก็เป็น pet food หรือก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับอาหารสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับนะก็เป็นเทรนด์การเติบโตนะฮะ
ก็ถือว่าอยู่ในเทรนด์นะด้วย
ครับ
กระแสสังคมที่ก็ต้องบอกว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงที่ผ่านมา
อืม
ดูการ
ครับ
เลี้ยงสัตว์นะฮะ
ครับ
ตามบ้านเรือนนะฮะ
อืมฮึ
กระทั่งคอนโดมิเนียมเนี่ยก็มีมากขึ้น
อ่า อ่าใช่
นะอย่างที่คุณสุรนัยพูดถึงผมว่าก็เป็นประเด็นน่าสนใจ
ครับ
ด้วยความเป็น aging society
อืมอืมอืม
ของประเทศไทยนะ
อ่า
คือคนแก่ท่านก็หันมาเลี้ยงสัตว์นะฮะไว้เป็นเพื่อนมากขึ้น
ครับอ่าใช่ อืม
ขณะเดียวกันคนหนุ่มสาวเนี่ยสมัยนี้แต่งงาน
ครับ
ก็ไม่ได้อยากมีลูกอะไรกันเหมือนกันในอดีตนะฮะ
อ่าใช่
ก็ใช้วิธีการเอาสัตว์เลี้ยงมาทดแทน
ครับ อ่าใช่
แน่นอนด้วยจำนวนฮะมันก็มีเพิ่มมากขึ้น แล้วก็พอเทรนด์มันเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยการรับรู้
อืม ครับ อือฮึ
ถึง รูปแบบการเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงของต่างประเทศเนี่ยมันเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
อือฮึ อ
ผ่านืโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ
ม ครับ
นะผ่านแอปพลิเคชันต่างๆงั้นการที่เราจะหันมาสนใจสัตว์เลี้ยงเนี่ย
อา อาใช่ อือฮึ
ในแบบที่ควรจะเป็นเหมือนกับที่เมืองนอกเขาทำเนี่ย
อะฮะ
มันก็มีมากขึ้น
ครับ
งั้นพวกอาหารสัตว์ที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่เรียกว่ามันได้มาตรฐาน
อืม
มันก็มีความนิยมมากขึ้น
อาใช่แล้วก็อย่างที่บอกว่า trend เรื่องของว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้มันเป็นเหมือนครอบครัวแหละ
อืม
มันไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงนะมันเป็นเหมือนหนึ่งในสมาชิกครอบครัวไปแล้ว แล้วก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจอีกเหมือนกันนะครับว่า เราอดได้
อืม
แต่ลูกๆน้องๆเนี่ยอดไม่ได้มันจะมีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในกลุ่มสัตว์เลี้ยงที่หลายๆคนมีอยู่ในมือนั่นเองนะครับ <chuckles>
เมืองนอกเนี่ยที่คุณสุภชัยว่าถึงเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ ครับ
อย่างสหรัฐอเมริกานี่ที่ว่าเป็นครอบครัวนะ
ครับ
น้องหมานี่
ฮะ
อยู่ในประกันนะประกันเดียว
กับคน
กับพ่อกับแม่นะ
โอ้อยู่ในประกันเลยเหรอ
อ่า
โอ้ประสบอุบัติเหตุหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมีประกัน
มีประกัน
อือหืออือหือ <chuckles> ครับ
นี่แหละฮะ ความเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ Pet Human ใน
ฮะ อือฮะ
Humanization
อ่า humanization ใช่ใช่ใช่
โอเคตามนั้นฮะถือว่าเป็นเทรนด์ที่ดี
ครับ อืม อืม
ผมว่าแนวโน้มทิศทางน่าจะเปิดตัวได้อย่างน่าสนใจเลยนะครับสำหรับหุ้น
ครับ
STP
อืม
เมื่อครู่ทางคุณสุรนัยก็ได้พูดถึงนะฮะ Lead Underwriter คือ Asia Plus
ครับ
Co Underwriter ก็จะมียกตัวอย่าง UOB Kay Hian
อืม
Kingsford Globex นะฮะ
ครับ
ก็ท่านที่สนใจหุ้นจองนะฮะก็ติดต่อกับโบรกเกอร์เหล่านี้ได้เลย